ครับผม อีกหนึ่งบทเพลงนะ สำหรับดนตรีวิถีพื้นบ้าน ผมมาตรงนี้เมืองยองนะผม พ่อลุงสลาเล่นเครื่องดนตรีนะ จะมาสีให้ฟัง สีเดี่ยวนะผม เพลงคล้ายๆ บทเพลงสามัคคีชุมนุม แต่ตรงนี้เขาว่าเป็นสามัคคีเมืองยองนะ ที่สีนี่จะเป็นตะยอฮอรนะผม เรียกว่าตะยอ หรือว่าตะยอฮอรนะผม พ่อลุงเขาเป็นสล่านะ สล่าเครื่องดนตรี ตรงนี้บ้านม่อนน้อยเมืองยองนะผม ทำนองเพลงสามัคคี คล้ายๆ สามัคคีชุมนุมนะครับผม เครื่องดนตรีตรงนี้เขาเรียกว่าตะยอ หรือว่าตะยอฮอรนะครับ ครับผม นี่แหละครับผม เรียกว่าดนตรีท้องถิ่นพื้นบ้านครับ อีกหนึ่งบทเพลงพ่อลุงจะมาสีให้ฟัง โบราณโบราณนะ ดนตรีวิถีพื้นบ้าน ตรงนี้เพลงสามัคคีชุมนุมนะ เพลงนี้นะ กลุ่มทางไทเขินเชียงตุงเนี่ย เวลาเขามีงานนี่เขาจะร้องเพลงนี้ก่อนนะ มันมีความหมายนะผม ผมเคยนำเสนอนะ บทเพลงสามัคคีชุมนุม ตอนนี้พ่อลุงก็จะมาสีเดี่ยวให้ฟัง ตะยอฮอร บทเพลงแบบสามัคคีชุมนุม แบบฉบับทางไทลื้อเมืองยองครับผม เป็นอะไรยังไง ลองฟังพ่อลุงนะผม ครับผม บทเพลงนี้มีความหมายนะ เพลงสามัคคีชุมนุม แต่วันนี้นำแบบฉบับของออริจินออเรนจ์ใหม่นะ มาแบบสี ตะยอฮอรณ์ในแบบฉบับของทางไทลื้อเมืองยองนะผม ฟังดูอาจจะไม่คุ้นหู แต่เป็นบทเพลงสามัคคีชุมนุมนะผม เพลงนี้นะมีความหมาย ทางไทเขินเชียงตุงนี่เวลาจะมีงานเนี่ยต้องร้องเพลงนี้ก่อน สามัคคีชุมนุมหมายถึงมีความสามัคคีอะไร รักกันประมาณนั้นผม มันมีความหมายนะ วันนี้พ่อลุงมาสีตะยอเดี่ยวให้ฟังนะ หาฟังได้ยาก เมืองยองนะผม นี่ตำนานหนึ่งในเรื่องเล่าทางเมืองยองนะผม สล่าดุริยะดนตรีหนึ่งในเมืองยองนะผม ถือว่าเป็นสล่านะ ต้องยอมรับจริงๆ เล่นเดี่ยวนะผม มีโอกาสจะมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะผม ขอบคุณครับผม